งรู้สึกแพงหายากด้วย
แต่ก่อนเขา ไม่ใช่ใช้ร่มเขาใช้เป็นชิงเย็บมากระจากนะเป็นต้นมากระต้นกระเพาะ
ครับ
เรียกว่าเป็นชิง แล้วก็ไก่นี่ถ้าไปปาดังก็ตำรวจจับอีกต้องแขวนไว้ข้างนอก
อืม
แขวนข้างนอกที่หน้าต่างมันมีขอแขวนไว้ห้อยไปข้างนอก แล้วไก่กว่าจะได้ไปก็เอากล้วย คลุกกับทรายอ่อนแล้วมันกินหนัก <laughs> กว่าจะถึงไปแขวนหัวห้อยอยู่ทรายออกเป็นแถว <laughs> ปากไก่ เวรกรรมจริง มันเรื่องโกงนี่บอกไปถูกกับผมไปคุยกับใครวันนั้นทีหนึ่งที่มอเนี่ยเรื่องนายกล้านรงค์มาก็เรื่อง ปราบโกงกันอยู่หมัดเพราะว่ามันปราบยากแล้วมันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เพราะโกงกับไม่โกงมันคู่กัน ได้เปรียบกับเสียเปรียบมันคู่กันแต่ถ้าลบให้เบาบางลงกันได้แต่ถ้าลบให้ขาดมันไม่ได้เพราะมันเป็นมาแล้วไม่นั้น ผมบอกว่าผมจำได้ว่าตำรวจมีตั้งแต่ผมเพิ่งเกิดนู่นแหละกระโจนผู้ร้ายก็มีตั้งแต่ผมเพิ่งเกิดนู่นแหละแต่ทุกวันนี้ตำรวจก็เยอะแต่ถามผู้ร้ายหมดยังอ่ะไม่มันก็มากเท่ากับตำรวจนั่นแหละ ทีนี้เรื่องจับไม้ประยุงผมจำได้ปิดหูตั้งแต่จำได้ก็ยังจับทุกวันนี้ก็ยังจับเหมือนเดิมมันเลิกกันไม่ได้แต่ถ้าให้ลดลงได้
แต่เดี๋ยวนี้มันทันสมัยกว่าเดิมนะ
นั่นแหละ
ตัดได้มากกว่าเดิมอีก
ลดลงได้ ไปอีก
กับรถเลย
ทีนี้ก็ในเรื่อง น้ำท่วม บางหักออกทางนั้นเขามาดูตรงนั้นนะ ชาวบ้านเขามาดูที่ปากคลอง คือ มันไปไอ้อันหนึ่งไปทำสายคลองอุตภเปาอันนี้มันฉีกออกมาเพราะว่าทาง ที่นามันลุ่มกว่ามาก็มา อ่ะก็บอกต่อน้ำออกตรงแน่นอนวันนี้แน่นอน ทีนี้คนโบราณเขาจะปนันกันบ่อย ปนันกันบ่อย เรื่องที่ น้ำท่วมหรือไม่ท่วม เพราะมันสังเกตได้หลายเรื่องสังเกตจากยอดไม้ยอดหญ้ารังเตนหอยโข่งอะไรพวกนี้ มันสังเกต ต้นเมา นะ ต้น ชุมเห็ด เคยหอยโข่ง เขาสังเกต <laughs> ไม้นั่นแล้วถ้านั่งร้านน้ำจาก่อนจะน้ำท่วมพนัน ละกันด้านนี้ แล้วแน่นอนยังเลยคนยังเลย
พนันเป็นวันหรือพนันที่ความสูงอะ
พนันว่าน้ำท่วมไม่ท่วม
อ๋อ
น้ำออกมาทุ่งหรือเปล่า นะ
ครับ
มันพนันอย่างนั้น
ไม่ได้พนันว่าสูงเท่าไหร่นะ
ไม่
พนันแต่ว่าท่วมวันไหนอ๋อ
กลัวท่วมได้เนี่ยท่วมได้น้ำท่วมแน่นอนแน่
ครับ เออ
พอไม่ตกพอน้ำลดแล้วเฮ้กลัวแล้วไม่ใจพนันอะไรกันเนี่ยพนันอย่างนั้น
ครับ
น่าสนุกเหมือนกัน ทีนี้พอน้ำท่วมไปแล้วเวลานั้นทำอะไรนะ ฝนมันตกไม่เหมือนทุกวันนะ มันตกจนเท้าเปื่อยเสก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 เรื่อยวันหนึ่งสองวันสามวันเรื่อยจนเน่าเนี่ยเดี๋ยวนี้เน่าเลย
ลุงสวัสดีค่ะ
ครับ เน่าอยู่
สวัสดีค่ะ
ฟังเลยครับ
สวัสดีค่ะ
กำลังทำวิดีโออยู่นี่ มาเลย เรื่องอะไร
นี่จะเชิญลุงไปหั่นวันวิชาการ
เดี๋ยวน้อย
ที่โรงเรียนทวีรัตน์ค่ะ
อ๋อครับ
วันที่
วันเท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่
8เดือนไอเนี้ย
อ๋อ
วันอาทิตย์นี้ค่ะ
ดูก่อนไม่มีปัญหาเลย กำลัง เล่าโบราณให้เขาฟังอยู่ เรื่องโบราณหมู่บ้านโบราณทุ่งนาโบราณคนโบราณ
ได้ค่ะได้ได้
นิสัยคนโบราณอยากกินอยากอะไรต่างๆเพราะเทคโนโลยีไม่มี ก็ใช้สังเกตเอาน้ำจะท่วมไหมปีนี้ ปีนี้น้ำท่วม2 ครั้ง หรือว่าป่าตามรป่าตองหุน ก็จริงนะผมมาอยู่นี่ก็ถูกแล้วนะแข่งเรือไปเดือน3เนี่ยเดือน3เนี่ยท่วมที่มอดใหญ่เนี่ยแข่งเรือไปนู้นไปคลองอุตภเปาหนูกลับมาสนุก ไม่เหมือนทุกวันทุกวันมันคิดแต่เรื่องอื่นทั้งนั้นแต่ก่อนไม่คิด ผู้เฒ่าผู้แก่ถ้าสร้างบ้านอย่างนี้เพื่อนขอช่วยมาสร้างบ้านเนี่ยดีใจจัง ไม่ช่วยกับเราไม่ก็ช่วยเราอีกช่วยอย่างนี้มันปนั้นนะ ทีนี้ถ้านั่งก็ได้ครับนั่งก็
ไม่พื้นค่ะเดี๋ยว
อ๋อ
ค่ะก็ไม่เดี๋ยว
ครับดีครับ
ลงไปได้นะคะ
ก็ดูในหนังสือของรายการถ้าที่แผ่นยังว่างอยู่แต่ไม่นั้นแล้วตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่14เต็ม3เรื่องวันนี้ไปขอร้องวันที่5นี่3เรื่อง ประชุมสภาเกษตรที่ สงขลาประชุมสปสชเทศบาลคอหงประชุมท่อก๊าซไทยมาเลที่ปาราไดซ์และผมไปตันเลย3เรื่อง ตายอยู่ที่ วันนี้ประชุมเรื่องสมัชชาประชาชนเทศบาลนครหาดใหญ่ มาเข้าเรื่องต่อทีนี้ พอน้ำท่วมกว่าน้ำจะได้ท่วมมันไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตกวันนี้พรุ่งนี้ท่วมเหมือนทุกวันไม่ใช่ มันฝนมันหาเล็กๆแต่ตกนาน ตกอยู่หลายวันหลายเดือน เดือนอ้าย น้ำท่วมทุ่งอะไรพวกนี้ก็ว่าไป เวลานี้เวลาตกก็เร็วแล้งก็เร็วไม่เหมือนกันแต่ก่อน
สมัยก่อนเดือนอ้ายังตกอยู่เลย
ตกอยู่สักเต็กสักเต็กสักเต็กไม่ต้องทำมาหากินอะไร ทีนี้ทำอะไรล่ะ ฝนตกก็ ตำข้าวเม่า พอขนาดตีห้าหัวรุ่งมันหนาวนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไกวแล้วก็เอาไปเอาข้าวเปลือกข้าวเหนียวเนี่ยไปแช่น้ำไว้ก่อนหัวค่ำพอตอนเช้าก็ตั้งให้สะเด็ดน้ำแล้วเอามาใส่กระทะก็คั่ว พอมันอุ่นๆก็ปัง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 บานนู้นก็ตุ้มบานนี้ก็ตำกันอยู่ เรียกว่าตำข้าวเม่า ตำข้าวเม่า ในหน้าตรงนั้นนะ ทีนี้ ทุกบ้านจะมีข้าวเปลือกอยู่ แล้วก็แดดไม่ออก ก็ ทำเป็น เหมือนกับแคร่อย่างนี้ก่อไฟข้างล่าง แล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ตาก เรียกว่าย่างข้าว แล้วไปตำ เป็นข้าวกล้องแล้วเอามาต้มข้าวสารอีกทีหนึ่ง ทีนี้ก็แต่ก่อนไม่ต้อง เพื่อนมานั่งอยู่หน้าบ้านบ้านเนี้ยเรากำลังคุยกันอยู่เดี๋ยวแม่บ้านเขาตำข้าวตั้ง เดี๋ยวเอาได้ไปหุงแล้วสดสดตันตันนั่น ไม่ต้องมีอยู่ใน กะละมังในอะไรที่บ้านไม่ต้องมีก็ได้ ตำข้าวพักเดียวก็เอามาหุงเสร็จ ขยันกระยอจังให้กินข้าวไปบ้านไหนต้องกินข้าวก่อนอย่ารีบอย่ากินข้าวก่อนโชว์ฝีมือ โชว์ฝีมือสนุกสนานกินกันดีจริงอย่างน้อยคนที่ใจมากก็ลงไป เอาไก่ที่บ้านที่เลี้ยงไว้บางทีนอนบนต้นไม้ต้นอะไรก็ไปตุ้งไปไล่ ดูแล้วเวทนาเหมือนกันนะบับ <laughs> พอนึกได้แต่ก่อนไม่สนุกไปได้อีกเรื่องหนึ่ง ก็เสร็จจากหน้าน้ำแล้วก็หมดทีนี้ข้าวก็เริ่มออกเหมือนที่ว่าเนี่ยเริ่มออกตัวกันก็ ถ้าน้ำไม่ท่วม คือน้ำไม่ได้เปลี่ยน พอน้ำเปลี่ยนน้ำท่วมมาข้าวก็บอกว่าข้าวดีข้าวดีคือข้าวสวยงาม ข้าวอ้วนสวยงาม
สมัยก่อนพวกเป็นข้าวสูงเนี่ยต้นสูงหรือต้นเตี้ยต้นสูง
ต้นสูง ข้าวสูงเดินกันนาบางทีเด็กๆกันไม่โผล่หัวเลย
อืม
สูง แล้วพอมันออกจริงๆแล้วที่มันสมบูรณ์ก็เอื้อมไม่ถึง ต้องเอาไม้ไผ่มา ข่มลง วันนี้ให้มันหอมๆลงมาแล้วได้เก็บเราเก็บกับแกะไม่ได้เกี่ยว ได้ที่เก็บกับแกะเพราะข้าวบ้านเราไม่ร่วง โยนไปก็ไม่หลุด
ครับ
ไม่เหมือนข้าวภาคกลาง ภาคกลางเก็บกับเกี่ยวก็หวดพักเดียวก็ร่วงหมดแต่ก็เราไม่
ของเราคอแข็งไง
รวงติด นวดกับเท้าเนี่ย
อืม
นวดข้าวจะเห็นบ้านเนี่ยไปไหนยับอยู่นวดข้าวอยู่
ครับ
นวดข้าวเอาข้าวออกมาทีนึงประมาณสัก รู้สึกว่าสักได้สักเป็นข้าวเปลือกวันนึงสักถังได้ นวดออกมาแล้วก็เอาเกลือไปตาก เอาข้าวไปตาก แล้วก็สั่งด้วยเดี๋ยว แม่ไปร้านคนก้าวกันแต่เดี๋ยวหน้าพอมันออกจากปั๊บเราไปคนคือแปลข้าว
อ๋อ
แปลข้าว
ให้มัน
ให้มันสุกให้มันร้อนให้มันสุก
ให้มันร้อนสม่ำเสมอให้มันสุกสม่ำเสมอ
เดี๋ยวแปลข้าวกันอย่าไปไหนแลกไก่อัน ไก่เต็มไหม รอทุกบ้านมีไก่หมด ไก่กินข้าวตากไม่หมดเดี๋ยวมันเป็นนั่น นั่นเรื่องนั้น ตาวตั้งแต่ว่าเวลาหน้าเทศกาลก็มักจะเป็นข้าวเหนียว หน้าเดือน10นี่ตากข้าวเหนียว ทำข้าวเหนียว
เอ๊ะข้าวเหนียวปลูกกันน้อยไม่ใช่เหรอภาคใต้นี่
นวดข้าวเหนียว น้อยอะน้อยน้อยทำเวลาเป็นเทศกาลเป็นงานเนี่ยบุญนั่นได้หรอกนะทำข้าวต้มทำอะไรพวกนี้ ไม่นิยมกินข้าวเหนียวถ้ากินบ้างก็ นิยมกินเวลาเขา ลงแขกไถนา ไถนากินเหนียว ตอนเช้ากินเหนียวเหนียวก็กินไม่ใช่กินกับไก่ทอดหมูปิ้งเหมือนทุกวันกินกับมะพร้าว ข้าวเหนียวซาวพร้าวเขาเรียกว่าข้าวเหนียวคลุกมะพร้าว ก็กินกันสนุกดีเหมือนกัน หน้าเทศกาลเหล่านี้ก็มีงานเดือนอะไรต่างๆงานส่วนมากงานบุญแหละมีข้าวเหนียวกัสดีก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวตัวดำตัวดำตัวขาวก็แล้วแต่มีน้ำถั่วราด นั่น อย่างนั้นนะ
แล้วขนมจีนสมัยก่อนเป็นไงบ้างมี
มี ขนมจีนมีก็เวลาเดือนหน้า
ครับ
เดือนหน้านี้นิยมขนมจีน นิยมทุกบ้านต้องกินขนมจีนไม่ทำชื่อ
ที่ลุงบอกว่าไอ้มีเฉพาะคนรวยนะที่มีไอ้เครื่อง
กระบอกขนมจีนคนรวยเท่าแก่คนมีฐานะ
กระบอกขนมจีน ครับ
มีฐานะเอิดจังไอ้คนนั้น เพื่อนมายืมไม่ค่อยให้แกต้องไปเองไปคุมเอง
อืม
อร่อย เราว่าดูแล้ว เราเด็กๆเรารู้ว่ามีราคานี่เพราะมันหนักมันหนาเหลืองทองเหลืองใส นะหิ้วไม่ค่อยไหวนะหนัก
ครับ
แพงก็ไปซื้อนครเลย
อ๋อ
นครที่ไปซื้ออยู่ มีด กรรไกรที่ว่าสำหรับ บาดหมากป่าหมาก แล้วไอ้นั้น ที่มาตะบันหมากภาษาโบราณก็เรียกว่ายนต์
ครับอ่า ยน
เครื่องติดตะบันหมากก็ไปซื้อนคร
เรื่องของปัตตานีมีทำแล้วยังพวกทองเหลืองสมัยนั้น
ก็รู้สึกจะมีนะตอนนั้นมีฝั่งนี้มีแต่ว่าของเรานิยมเวลา เดือน10ก็จะไปนคร
ครับ
ทอดถินทอดปลาป่านะเขาก็สั่งกันนักหนาซื้อไปใช้มาแนมกันนะ ถ้าหนังโนราก็ชิงบุง ก็มีจำหน่ายทางนู้น เป็นทองเหลืองหล่อของหล่อ พอมาพื้นบ้านพอเสร็จจากมาน้ำหลากแล้วนะน้ำหลากน้ำเล้งแล้วก็ ทีนี้ ถ้าเป็นชาวบ้านก็ตอนนั้นหญ้าที่เลี้ยงวัวก็ขาดแล้ว ขาดแล้วเพราะน้ำท่วมมันเปรี้ยวมันเน่าทำคันนา ต้องไปหาที่อื่นตรงนี้ยากสักหน่อย ยากสักหน่อยแต่ไปหาริมทางรถไฟที่สูงๆที่ดอนๆหรือไม่ที่อดก็เกินไปก็ไปควันต้นคอยมาให้ใบมัน ใบต้นคอยให้วัวกิน วัวกินปลองวัวนี่ต้องอยู่ที่เป็นปลวก
อืม
เตรียมการไว้ถ้าน้ำท่วมปลาไปปลวกนั้นสองตัวปลวกนี้สองตัว จอมปลวก แล้วนอกนั้นก็ไปริมทางรถไฟโนสะดวกเพราะรถไฟที่บ้านเราเนี่ยมันสูงไม่เหมือนที่อื่น ปลอดภัย อาหารการกินก็ ไปดักปลา ไปปักเบ็ด ซ่อน ใส่ นิยมทุกบ้านจะเหมือนกัน ทุกบ้านจะเหมือนกันออกไปว่ารุ่งนี้ไม่อยู่ตรงหน้านู่นเดี๋ยวมากลับมาได้ กุ้งนาตัวเล็กๆปลาบ้าง ตาปักเบ็ดไว้ หัวค่ำก็ดูสักสองเที่ยวกลับไปกลับมาแล้วก็ไปเอาดูรุ่งเช้า ก็ยังติดยังได้ขาย ได้ขายบ้างได้กินบ้าง เพราะว่ามันตามกันนะบ้านคุณก็มีบ้านผมก็มีคุณก็ทำผมก็ทำอยู่เรียนแบบกันไป
แล้วที่ลุงละบอกไปจับปลานี่จับกุ้งงมกุ้งอะไรสมัยก่อน
อ๋อนั้นในคลองอุตภเปา
พวกคนบางทาง คลองอุตภเปานะ
อันนี้นี่พูดเวลา น้ำท่วมแล้วน้ำลดลงมา
น้ำท่วมเนี่ย ครับ
ตามทุ่งนาพอลดจากนาพอดูแล้งแล้วเนี่ยจะลงคลองอุตภเปา
ครับ
หาหอย เที่ยงอาบน้ำพอน้ำก็แห้งหมดแล้วก็ไปโน่น ไปคลอง ก็หาหอยโขงนี่ผมไปหาถึงคลองแหนู่นไปคลองแหนู่นที่บิ๊กทีนู่น
อืมอืม
ตรงนั้นนะสายคลองนั้นนะหอยโขงเยอะน้ำไม่ลึกน้ำแค่เข่าแค่ครึ่งแก้ง แต่เป็นป่าสายน้ำมันมากลางทุ่งนาที่ป่าคลุม เย็นสบาย สายน้ำ แล้วไอ้ตัวที่ร้องวัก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 เป็นหน้าขี้กลาดทุกวันไม่มีนะแต่ก่อนไม้หัวค่ำอย่างนี้วักวักวักปาด
อ๋ออ่าอ่า
นั่งอยู่
ครับ
บนต้นไม้กิ่งไม้ตัวเขียวๆเราไม่ดูขี้กลาดแต่ร้องวักวักวัก นั่นเรื่องอาหารการกินเรื่องอื่นน้อยก็มี เรื่องนุ่งห่มก็มีผ้าขาวม้าผืนเดียวก็ใช้ได้แล้วเสื้อไม่จำเป็นต้องใส่เท่าไหร่เด็กๆแต่ใหญ่ขึ้นมาก็ค่อยมีสักตัวต้องตัวงานบุญนั้น ไม่บุญก็ตัวนั้นก็ได้แล้วสีแดงสีเขียว